วัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มนะคะ การใช้นะคะไม้พายเขาจามรีหรือว่าโบจินนั่นเองนะคะ วิธีการใช้คือเดี๋ยวเตยจะทำเป็นแบบ อี พี อี พี นะคะ ให้ในกลุ่มนี้เลยนะคะ และสิ่งแรกเลยก่อนที่เราจะนวดหน้านะคะ ให้เรายืดคลายคอบ่าไหล่ก่อนค่ะ ขั้นแรกนะคะ เอียงนะคะ เนี่ย เอียงแบบนี้เลย หืม ตึงมาก นับไปเลยค่ะ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ค่อยๆยืด ในระหว่างที่ยืดให้หายใจลึกๆ เมื่อครบห้า ยี่สิบ วินะคะ ให้เอียงอีกข้างหนึ่งค่ะ อื้อหือ ตึงมากทุกคนจะบอกเลย อืม อ่า เมื่อครบ ยี่สิบ วินะคะ ให้เงยหน้าค่ะ มือประสานหน้าอก แล้วก็เงยหน้าได้เลย อือหือ ท่านี้นะคะ จะช่วยนะคะ ยกกระชับเหนียงกรอบหน้าคมชัด แล้วก็เส้นคอเราก็จะดีขึ้นค่ะ เงยไปเลย สามสิบวินะ โอเค เมื่อครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบริหารลำคอกันค่ะ เราจะวนคอเป็นแบบครึ่งวงกลมนะคะ ทำแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเอียงคอ แล้วก็จะได้กรอบหน้า อืม อันนี้นับหนึ่งนะคะ ซ้าย เนี่ย เห็นไหม แช่ไว้ประมาณสองวิ แล้วก็ไป เห็นไหมคะ กรอบหน้าจะชัด สอง อืม สุดๆ สาม อืม สี่ ห้า หลังจากนั้นค่ะมือประสานที่ท้ายทอยนะคะ แล้วก็กดให้คางนะคะ อยู่ที่หน้าอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเรายืดเสร็จนะคะ มันจะรู้สึกแบบร้อนๆ วูบๆ วาบๆ ก็คือมันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อส่วนนี้ พร้อมที่จะได้รับการนวดหน้าใน อี พี ถัดไปค่ะ